ค่ะวันนี้พี่ต้องไปดูกันเล
สวัสดี พี่เปาเลิกเรียนแล้วนะคะวันนี้วันจันทร์นี่นะคะป้ายโรงเรียนพี่เปาแล้วพี่เปาจะไปไหน
ย นี่ดูนี่วันนี้อะไรก็ไม่รู้
เอ อ วันนี้นี่ครับช่วงนี้ฝนตกครับมันจะแฉะๆหน่อยครับ
เห็นไหม
อ้าว
น้องๆ
อ่ะดูรถก่อนซ้ายขวาดูครับ
เมื่อกี้แล้วอันเรือปั่นอยู่ไหน
อ่ากระทงเรือปั่นไม่อยู่
ทำไม
อ่ะจอดก่อนจอดก่อนหนุนมาแล้ว มาแล้วหนุนตุงตังมาแล้วตุงตังมาแล้ว <laughs> บอกอยู่ว่ากลับน้ำบอบอครับแถม <laughs> ส่วนกลับว่ากลับน้ำพระพี่ตุงตังอ่ะไปเร็ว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  อ่ะมามามา
แม่เรือปั่นไปไหนเนาะ
ไม่รู้อยู่ไหนก็ไม่รู้
แม่น้องๆเห็นไหมกระทง
อ๋อกระทงไงเห็นไหมกระทงพี่เปาใช่ไหม
แม่ อันนี้เป็นแบบแผ่นๆกระดาษกระดาษ ทิ้งๆอย่างเงี้ย
แอบ มันเป็นยังไงอธิบายสิ
มันก็จะจมแล้วก็ไปถือปลาตาย
อ๋อ โดนปลาตาย โอเค
ดูสูงคืออะไร
โอ
ดอก้ไฟ
โอเคเอา
ดอกไม้ไฟอยู่สูง
เอาบอกเพื่อนๆก่อนไปแล้วนะครับสวัสดีค่ะ
บีแบ ไปดูกันเล
เออสวัสดีครับจะไปไหนครับ
ย
ไม่ไปครับไม่ไปครับขึ้นรถครับเอาไปครับบ๊ายบาย
อะไรน้อง